เพื่อนๆกฤษฎีจะเอาดอกไม้สวยๆมาฝากนะคะ นี่นี่นี่ดอกสีส้ม ดอกสีส้มลมก็แรงแรง นี่เพื่อนนะ มีน้องผึ้งด้วย มีน้องผึ้งด้วย เนี่ยน้องผึ้งกำลังจะ เพื่อนดู ลมแรงมากเลยเพื่อนดู กฤษฎีอยากจะให้เพื่อนดูใกล้ๆนะ ดูช่อนี้ นี่ข้างๆก็จะมีดอกดอกอะไรนะดอกเทียนเหรอ ดอกเทียนแล้วก็ดอกโป๊ยเซียนเพื่อนเห็นไหม ดอกโป๊ยเซียน สีชมพู สวยไหมเพื่อน โป๊ยเซียนสีชมพู อันนี้ก็เป็นดอกเทียนสีขาวสีขาวกับขาวอมชมพู